วันนี้ป้าตุ้ยไปเก็บขี้เหล็กมาค่ะ เก็บในสวนของตัวเองนะคะ ก็ เริ่มเก็บมา2 วันแล้วค่ะ รูดใบนะคะ รูดใบก่อน ที่รูดเสร็จก็แล้วก็จะมาผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราอัดแน่นในตะกร้าก็นานเกินไปก็จะทำให้ใบดำค่ะ ใบดำพอเราไปต้มออกมา มันก็จะสีไม่สวยนะคะ วันนี้ก็อีกวันพรุ่งนี้ก็เริ่มส่งแล้วค่ะ รอบนี้ก็ประมาณ100 กว่าโลนะคะ ที่แม่ค้าสั่งเข้ามาก็ประมาณ120 โลค่ะ ก็เป็นรายได้เสริมนิดหน่อยๆค่ะสำหรับคนว่างงานนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ